มหัศจรรย์ตำนานแห่ง Narnia ชุดตู้พิศวง ตอนที่ เก้า ในปราสาทของนางแม่มด หลังจากที่เด็กๆทั้งสามนะครับรู้ตัวว่าเอ็ดมันหายไปเนี่ยคุณผู้ฟังทุกคนนะครับก็น่าจะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเอ็ดมันหายไปได้ยังไงแล้วก็หายไปตอนไหน จะย้อนความนะครับมาเล่าเรื่องของเอ็ดมันให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับตอนที่ทุกคนนั้นทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยเนี่ยเอ็ดมันเป็นคนเดียวครับที่รู้สึกว่ามันไม่ได้อร่อยเลย เพราะว่าในใจเขาเนี่ยครับคิดถึงแต่ขนมหวานชื่นใจนะครับเจ้า Turkish Delight ของนางแม่มด ขนมหวานครับซึ่งเต็มไปด้วยอาถรรพ์อาหารอันชั่วร้ายที่เขาได้มาจากนางแม่มด มันก็ทำให้อาหารตามธรรมชาติอื่นๆเนี่ยมันดูไร้รสชาติไป ยิ่งเอ็ดมันนะครับฟังการสนทนาของเด็กทั้งสามกับคุณตาและคุณยายบีเวอร์เขาก็ไม่รู้สึกสนุกอะไรเลยนะครับคิดว่าคนอื่นเนี่ยไม่สนใจและก็ไม่พูดกับเขาทั้งๆที่ความจริงมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับเอ็ดมันเนี่ยคิดไปเอง ฟังอยู่นานนะครับจนฟังถึงเรื่องของอัสลาน แล้วก็ได้รู้ครับเรื่องของการนัดพบกันที่โต๊ะหิน เขาก็ค่อยๆเหียบตัวครับแล้วก็มุดลอดม่านออกไป ชื่อของอัสลานนะครับทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างประหลาดนะครับตรงข้ามกับความรู้สึกของพี่น้องคนอื่นๆเลย ในตอนที่คุณบีเวอร์ครับพูดถึงเรื่องคำพยากรณ์ว่าเลือดเนื้อเชื้อไขของอดัม ในตอนนั้นนะฮะเอ็ดมันเนี่ยก็บิดลูกบิดประตูอย่างเงียบเชียบนะครับแล้วก็หลบหนีออกไป ในตอนที่คุณตาบีเวอร์เนี่ยเริ่มเล่านะครับเรื่องว่านางแม่มดนะไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นครึ่งจินครึ่งยักษ์เนี่ยเอ็ดมันก็ออกไปข้างนอกเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ปิดประตูกลับเอาไว้นะครับ ตรงนี้ผู้เขียนนะครับเขาก็อธิบายว่าอย่าไปคิดนะครับว่าเอ็ดมันเนี่ยชั่วร้ายจนอยากให้พี่น้องตัวเองเนี่ยกลายเป็นหิน จริงๆอ่ะเอ็ดมันก็แค่อยากได้ขนมหวาน Turkish Delight อยากเป็นเจ้าชาย แล้วก็อยากแก้เผ็ดนะครับที่ปีเตอร์ไปเรียกเขาว่างูพิษเท่านั้นเอง ส่วนนางแม่มดเนี่ยจะทำอะไรพี่น้องของเขาเนี่ย เอ็ดมันเนี่ยก็แค่ไม่อยากให้นางแม่มดเนี่ยทำดีกับพี่น้องของเขา หรืออย่างน้อยถ้าจะทำดีเนี่ยก็ต้องไม่ดีเท่าเขา แล้วเอ็ดมันก็บอกกับตัวเองครับหรือว่าพยายามที่จะคิดไปว่าครับนางแม่มดก็คงไม่ทำอะไรพี่น้องของเขามากนักหรอก คนที่เล่าเรื่องพวกนี้ออกมาเนี่ยเป็นศัตรูของนาง แล้วก็ไม่ชอบนางกันทั้งนั้นแหละ เขาก็บอกตัวเองครับว่ามีหวังที่เขาพูดพูดกันน่ะมันเชื่อไม่ได้หรอก นางก็ดีต่อตัวของเอ็ดมันนี่นา ดีกว่าไอ้คนพวกนี้ซะอีก นางนั่นแหละเป็นราชินีที่แท้จริง ยังไงอ่ะนางดีกว่าอัสลานแน่ๆ เอ็ดมันนะครับพยายามหาข้ออ้างนะครับบอกกับตัวเอง แต่ลึกๆไปแล้วเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่านางแม่มดเนี่ยชั่วช้าและก็โหดร้าย แต่ตอนนี้เขาหลอกตัวเองอยู่ครับ เขาตระหนักถึงสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือแสงสว่างยามกลางวันเนี่ยมันเนี่ยก็กำลังจะหมดแล้ว เพราะว่าตอนที่ทุกคนนั่งรอบโต๊ะอาหารเนี่ยมันก็เกือบบ่ายสามโมงแล้ว แล้วอีกเรื่องก็คือในฤดูหนาวเนี่ยเวลากลางวันมันสั้นมาก เอ็ดมันไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อน แต่ว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เขาก็ทำได้แค่ดึงปกเสื้อขึ้นมา แล้วก็เดินตัดข้ามเขื่อนไปฝั่งตรงข้าม ซึ่งโชคดีครับที่ตอนนี้หิมะตกพื้นมันก็เลยไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับ พอเอ็ดมันไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วนะครับหิมะก็ตกหนักด้วย เกล็ดหิมะเนี่ยเต็มตัวเขาไปหมดเลย เขาเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเกินระยะสามฟุตเลย แล้วก็ยังไม่เห็นทางเดินด้วย เขาก็เดินจมนะครับอยู่หล่มหิมะ ลื่นไปก็บ่อยๆนะครับ เหยียบลงไปตรงที่เป็นน้ำก่อนจะแข็งด้วยนะครับ สะดุดโคนต้นไม้ หกล้มกลิ้งไปจากตลิ่งนะครับ หน้าแข้งก็ปูดโปนช้ำเพราะกระแทกหิน ในที่สุดตัวของเขาก็เปียกไปหมดนะครับ หนาวแล้วก็เจ็บระบมไปทั้งตัวเลย ความเงียบแล้วก็ความเปล่าเปลี่ยวรอบด้านเนี่ยมันก็ดูจะร้ายกาจออกมากๆเลย แต่เผอิญเขาก็พูดกับตัวเองนะครับว่าเอาไว้เขาเนี่ยเป็นพระราชาแห่ง Narnia ก่อนเถอะ สิ่งแรกที่จะทำเนี่ยคือสร้างถนนอย่างดีที่สุดเลย พอบอกกับตัวเองอย่างนั้นนะครับ ความคิดของเขาก็แล่นไปถึงเรื่องอื่นๆ เช่น ตอนได้เป็นพระราชาจะทำอะไรบ้าง อารมณ์ของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ มีกำลังใจมากขึ้น เอ็ดมันก็นึกได้ครับว่า เอ๊ะ ฉันจะสร้างวังของตัวเองแบบไหนดีนะ จะมีรถสักกี่คัน จะสร้างโรงหนังไว้ให้ตัวเองด้วย แล้วก็จะสร้างทางรถไฟด้วย แล้วก็จะต้องออกกฎหมายนะ ห้ามพวกบีเวอร์สร้างเขื่อนนะ แล้วก็ทบทวนแผนที่จะทำให้ปีเตอร์ต้องอาย ก็พอดีครับ ตอนนั้นนะอากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ ลมเนี่ยพัดแรงขึ้น อากาศหนาวก็เย็นยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็พัดนะครับให้เมฆลอยจากไป ดวงจันทร์ก็เริ่มส่องแสง คืนนั้นเนี่ยเป็นคืนข้างขึ้น ดวงจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็ส่องจนมองเห็นหิมะนะครับ กระจ่างราวกับเป็นเวลากลางวันเลย แต่เงามืดที่เห็นเนี่ยมันก็ดูประหลาดประหลาดอยู่ดี เอ็ดมันเนี่ยคงไปไม่ถูกแน่ๆนะครับ ถ้าพระจันทร์ไม่ขึ้นมาซะก่อน ตอนที่เขาเดินอยู่ที่แม่น้ำอีกสายหนึ่งตอนนี้ครับ เอ็ดมันเนี่ยก็มาถึงแม่น้ำสายเล็กนั่นแล้ว แล้วก็เดินเลี้ยวย้อนไปทางต้นน้ำ หุบเขาที่เป็นแม่น้ำสายเล็กเนี่ยก็ไหลผ่านหุบเขาเล็กๆแคบๆชันๆ มีหินละเกะละกะอยู่ แล้วก็มีพุ่มไม้แน่นด้วยนะครับ คือถ้ามันเป็นคืนเดินมืดเนี่ย เอ็ดมันผ่านไปไม่ได้แน่ๆ แต่ตอนนี้เขาก็ต้องพยายามมุดมุดลอดลอดกิ่งไม้ไปนะครับ ถูกหิมะที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้หล่นมาบนหัวเป็นครั้งเป็นคราว เอ็ดมันก็คิดในใจครับว่าเกลียดปีเตอร์เหลือเกิน ราวกับเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของปีเตอร์แท้ๆที่ทำให้เขาออกมาเดินอยู่ตรงนี้ ในที่สุดนะครับ เอ็ดมันก็มาถึงบริเวณที่ราบเรียบนะครับ เป็นหุบเขากว้างออกไป อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอยู่ไม่ไกลจากตัวเขาเท่าไหร่แล้วเขาก็มองเห็นนะครับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ตรงกลางพื้นราบ ระหว่างภูเขาสองลูกพอดี นี่แหละครับ ปราสาทที่นางแม่มดขาวบอกเขาเอาไว้ แสงจันทร์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะสว่างกว่าเดิมนะครับ ปราสาทเนี่ยดูค่อนข้างเล็ก แล้วก็มีหอคอยย่อมๆยอดแหลมเหมือนโบสถ์เนี่ย แหลมเปียบเลยครับ เหมือนหมวกทรงสูงเนี่ยอยู่เต็มไปหมด เอ็ดมันเนี่ยมองแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้น่าสะพรึงกลัวจนเขาเริ่มหวาดหวั่นแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการจะกลับไปเนี่ยมันก็สายซะแล้ว เขาก็เลยเดินข้ามน้ำแข็งนะครับ ข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ปราสาท เขาพบว่าครับไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย ไม่มีเสียงดังอยู่ที่ไหนเลย แม้แต่เท้าของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เกิดเสียงบนพื้นหิมะที่ตกใหม่ๆแม้แต่น้อย เอ็ดมันเดินต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ ผ่านมุมปราสาทหลายแห่งผ่านหอคอยหลายหอ ในที่สุดเขาก็พบประตูทางเข้าที่เป็นประตูใหญ่แบบซุ้มโค้งนะครับแล้วก็มีประตูบานเหล็กเนี่ยเปิดอ้าอยู่ เอ็ดมันเดินอย่างเงียบกริบไปที่ประตูชะโงกดูเข้าไปในลานปราสาทเขาก็เห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาเนี่ยแทบจะหยุดเต้นเพราะว่าใกล้เข้าไปนะครับสิ่งที่อาบแสงจันทร์อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิงโตตัวใหญ่หมอบในท่าเตรียมกระโจนเอ็ดมันเนี่ยยืนตัวแข็งทื่อกลัวจนเดินต่อไม่ได้นะครับจะถอยออกไปก็ไม่กล้าหัวเข่าสองข้างเนี่ยก็กระทบกันผับๆเขายืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นนะครับถ้าตัวไม่สั่นจนฟันกระทบกันดังกึกๆด้วยความสุดขีดเสียก่อนเนี่ยมันก็คงจะต้องกระทบกันเพราะความหนาวนั่นแหละเขายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นเนี่ยนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้แต่ในความรู้สึกของเอ็ดมันนั้นเขาเหมือนกับว่ายืนตรงนั้นน่ะราวกับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยในที่สุดนะครับเอ็ดมันก็นึกสงสัยขึ้นมาว่าสิงโตเนี่ยมันดูเหมือนจะยืนนิ่งตลอดเวลาไม่เคลื่อนไหวสักนิดเดียวเอ็ดมันก็เลยลองขยับเข้าไปใกล้ๆครับแต่ก็ยังใช้เงาของซุ้มประตูเนี่ยบังตัวเองไว้อยู่ตอนนี้ก็เริ่มสังเกตนะครับว่าสิงโตที่กำลังยืนอยู่เนี่ยมันไม่ได้มองมาทางเอ็ดมัน มองดูสิ่งอื่นซึ่งก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับสิ่งนั้นเนี่ยเป็นคนแคระคนหนึ่งที่หันหลังให้ราวสี่ฟุต เอ็ดมันก็เลยคิดครับว่าเดี๋ยวพอสิงโตกระโจนเนี่ยเขาก็จะฉวยโอกาสวิ่งหนีแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับสิงโตที่อยู่ในท่าหมอบเตรียมกระโจนเนี่ยก็ไม่กระโจนสักทีคนแคระก็ไม่ขยับ ในที่สุดครับเอ็ดมันก็นึกขึ้นได้ครับว่านางแม่มดขาวเนี่ยเที่ยวสาปใครต่อใครให้เป็นหินสิงโตตัวนี้มันก็น่าจะเป็นสิงโตหินนั่นแหละพอนึกได้อย่างนั้นนะครับเขาก็สังเกตว่าที่หัวของสิงโตเนี่ยมันมีหิมะเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยต้องเป็นสิงโตหินแน่ๆสิ่งมีชีวิตที่ไหนเนี่ยมันจะปล่อยให้หิมะเกาะบนร่างขนาดนั้นเขาก็เลยค่อยๆเดินขยับตัวช้าๆนะครับแต่หัวใจเนี่ยก็เต้นโครมครามเลยราวกับว่าหัวใจของเขาเนี่ยจะหลุดออกมาข้างนอกก็ขยับเข้าไปจนใกล้สิงโตนะครับแต่ว่าก็ยังไม่กล้าจะสัมผัสมันเขาเนี่ยยื่นมือไปแตะโดยเร็วนะครับหนึ่งครั้งแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเขาพบว่ามันเย็นเฉียบสิ่งตรงนี้ที่อยู่ข้างหน้าเขามันเป็นสิงโตหินจริงๆตอนนั้นนะครับเอ็ดมันก็เลยรู้สึกโล่งใจครับแล้วก็รู้สึกว่าความอุ่นในแผ่ซ่านไปทั่วร่างเลยในตอนนั้นสมองเขาก็คิดพิสดารครับว่าไอ้สิงโตตัวนี้มันน่าจะเป็นอัสลานนั่นแหละอัสลานที่คนพูดถึงกันเนี่ย นางแม่มดเนี่ยราชินีจับอัสลานได้แล้วแล้วก็สาปให้เป็นหิน ความยิ่งใหญ่ของไอ้เจ้าสิ่งนี้มันสิ้นสุดลงไปแล้วไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลยไอ้อัสลานอะไรเนี่ย เขาก็ยืนนะครับแล้วก็สมน้ำหน้าเจ้าสิงโตหินตัวนี้แล้วก็ทำเรื่องโง่ๆอย่างหนึ่งก็คือเขาหยิบนะครับดินสอสีดำนะครับกุดๆขึ้นมาแล้วก็วาดหนวดกับแว่นบนหน้าสิงโตแล้วก็พูดเย้ยครับบอกว่าเห็นมันล่าอัสลานเฒ่าไม่โง่ไม่ได้ความเป็นหินแบบนี้ชอบปะลานึกว่าเก่งซะเต็มประดาหรือไง และแม้ว่านะครับสิงโตตัวนั้นจะถูกเขียนหน้าสีหน้าของมันนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่ามันเป็นสิงโตหินนะครับก็ยังยืนอยู่สง่าหน้าเกรงขามและดูเศร้าสลดอยู่ตรงนั้นเองใต้แสงจันทร์ ตอนนี้ครับเอ็ดมันก็ไม่ได้รู้สึกสนุกนะครับกับการเยาะเย้ยแบบเด็กๆแล้วก็หันเดินไปนะครับข้ามลานปราสาทไป ตอนเดินเข้าไปนะครับเขาก็เห็นรูปปั้นหินนับสิบสิบเลยครับเรียงกันอยู่นะครับเหมือนกระดานหมากรุกเลยมีทั้งเซเทอร์นะครับหมาป่าหมีหมาจิ้งจอกเสือดาวภูเขาหินนะครับแล้วก็มีรูปปั้นหินที่รูปร่างงดงามนะครับเป็นผู้หญิงซึ่งจริงๆก็คือเป็นนางไม้กึ่งเทพมีเซนทอร์นะครับร่างใหญ่ม้ามีปีกแล้วก็สัตว์ร่างยาวๆตัวหนึ่งซึ่งเอ็ดมันก็เข้าใจว่ามันเป็นมังกรนะครับทั้งหมดเนี่ยดูอัศจรรย์มากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนมีชีวิตแต่ว่าก็อยู่นิ่งเฉยใต้แสงจันทร์จนเอ็ดมันเนี่ยก็รู้สึกนะครับหวาดหวาดอยู่บ้างในขณะที่เดินอยู่ในลานเพราะว่าที่ตรงกลางลานนั้นเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างนะครับที่ใหญ่มากเลยรูปร่างเหมือนคนนะครับแต่ว่าสูงเนี่ยเทียมยอดไม้ใบหน้าเนี่ยดุร้ายนะครับมีเคราถือกระบองอันใหญ่ยักษ์นะครับถึงเขาจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นยักษ์หินแต่ว่าเอ็ดมันก็ยังระวังนะครับไม่เข้าไปใกล้ ในตอนนั้นครับเอ็ดมันเริ่มสังเกตเห็นแสงไฟสลัวสลัวส่องออกมาจากประตูนะครับอีกฟากของลานเขาก็เลยเดินเข้าไปครับแล้วก็พบว่ามันมีบันไดหินอยู่แล้วก็มีหมาป่าตัวใหญ่เนี่ยนอนขวางธรณีประตูเขาก็บอกตัวเองครับบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร รูปหินเท่านั้นแหละเจ้านี่มันรูปปั้นหินมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ในตอนที่เอ็ดมันยกเท้าจะเดินข้ามไปเนี่ยเจ้าหมาป่าตัวนั้นมันก็ผุดลุกขึ้นครับขนบนหลังเนี่ยตั้งชันเลยปากก็อ้านะครับเห็นสีแดงข้างในปากมันก็คำรามครับบอกว่านั่นใคร ยืนนิ่งๆนะคนแปลกหน้าบอกมาว่าเจ้าเป็นใคร เอ็ดมันก็บอกครับบอกว่าได้โปรดเถอะผมนี่ชื่อเอ็ดมันเป็นบุตรแห่งอดัมที่องค์ราชินีพบในป่าเมื่อวันก่อนไงผมมาส่งข่าวตอนนี้พี่ๆและน้องๆของผมเนี่ยมาถึง Narnia แล้วอยู่ใกล้ๆนี่เองที่บ้านของบีเวอร์พระราชินีอยากจะพบพวกเขา เจ้าหมาป่าตัวนี้ก็ตอบครับบอกว่าข้าจะไปบอกพระราชินีเองระหว่างนี้ก็ยืนอยู่นิ่งๆที่ประตูนะถ้าแกยังรักชีวิตอยู่นะ แล้วมันก็หายไปในปราสาทครับเอ็ดมันเนี่ยก็ยืนนิ่งนะครับไม่ไหวติงเลยตามคำสั่งยืนจนนิ้วมือของเขาเนี่ยชานะครับปวดด้วยความหนาวหัวใจก็เต้นแรง ไม่นานครับเจ้าหมาป่าสีเทาตัวนี้มันชื่อว่ามอกริมเป็นผู้บัญชาการตำรวจลับของนางแม่มดเนี่ยก็กระโจนกลับมาแล้วก็บอกว่าเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้ โชคดีนะที่เป็นที่โปรดปรานของราชินีเอ๊หรือจะเป็นโชคร้ายของเจ้าก็ไม่รู้สินะ แล้วเอ็ดมันนะครับก็เดินตามเขาเข้าไปในปราสาทนะครับข้างในห้องโถงทึมๆยาวๆที่มีเสาเรียงมากมายครับมีรูปปั้นหินที่อยู่ใกล้ประตูครับเป็นฟอนตัวเล็กๆนะฮะหน้าตาดูเศร้า เอ็ดมันก็คิดว่านี่คงเป็นฟอนที่เป็นเพื่อนของลูซี่มันมีแสงสว่างจากตะเกียงแค่ดวงเดียวนะครับแล้วก็นางแม่มดขาวเนี่ยก็นั่งรออยู่ข้างตะเกียงนี้ เอ็ดมันก็บอกว่าผมมาแล้วครับราชินีแล้วก็ก้าวเร็วๆเข้าไปหาอย่างตื่นเต้น นางแม่มดก็ตวาดครับบอกว่าเจ้าบังอาจมากนะที่มาคนเดียวสั่งแล้วไม่ใช่หรือไงให้พาคนอื่นมาด้วย เอ็ดมันก็พูดตะกุตะกักนะครับบอกว่าได้โปรดเถอะพระราชินี ผมทำดีที่สุดแล้วนะ ผมนะพาพวกเขามาใกล้ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านบนเขื่อนของพวกบีเวอร์ นางแม่มดขาวนะครับก็เผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมานะครับแล้วนางก็ถามว่ามีข่าวแค่นี้เหรอ เอ็ดมันก็ตอบอีกครับบอกว่ายังมีอีกราชินีแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้ฟังจากคุณตาคุณยายบีเวอร์ราชินีก็ร้องขึ้นครับอัสลานเหรอฮะ อัสลานเป็นความจริงงั้นเหรอ ถ้าแกโกหกข้าแล้วกันนะ เอ็ดมันก็บอกได้โปรดเธอราชินี ผมมาเล่าตามที่ได้ยินมาเท่านั้นเองตอนนี้ครับราชินีก็ไม่ฟังเสียงของเขานะครับนางก็ปรบมือคนแคระนะครับที่เอ็ดมันเคยพบมาก่อนเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นและราชินีก็บอกว่าเตรียมเลื่อนเดี๋ยวนี้เลยนะเอาคันที่มันไม่มีกระดึงนะ ก็เป็นอันจบนะครับบทที่เก้าที่ชื่อว่าในปราสาทของนางแม่มดต่อไปนะครับจะเป็นบทที่สิบ มหัศจรรย์ตำนานแห่ง Narnia ชุดตู้พิศวงบทที่สิบคำสาปเริ่มเสื่อม ในตอนนี้ครับเราจะหวนกลับมานะครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของคุณตาและคุณยายบีเวอร์บ้างนะครับคุณตาบีเวอร์นะครับก็บอกว่ารอช้าไม่ได้แล้วแล้วก็รีบใส่เสื้อนะครับแต่ว่าคุณยายบีเวอร์เนี่ยครับก็จัดแจงแล้วก็สอบมาวางบนโต๊ะนะครับแล้วนางก็เริ่มสั่งว่าตาไปเอาหมูแฮมแขวนไว้มานะใบชาอยู่นี่แล้วหนึ่งห่อน้ำตาลทรายนะไม้ขีดไฟเอ๊ะใครหยิบขนมปังมาสัก สองสาม ก้อนนะในกระป๋องในมุมห้องอ่ะ ซูซานก็เลยถามครับว่าคุณยายคุณยายจะทำอะไรคะ จัดของไงจะได้ช่วยกันขนของไป เราจะออกเดินทางโดยไม่มีเสบียงติดตัวได้ยังไงเล่า ซูซานก็ท้วงแต่ไม่มีเวลาแล้วนะคุณยายนางแม่มดอ่านมาถึงแล้วก็ได้คุณตาก็เสริมนะบอกว่าอืมฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ คุณนายก็บอกเหลวไหลคิดดีๆสินางมาไม่ถึงหรอกอย่างน้อยก็อีกสิบห้านาทีแหละ แต่ว่านะครับปีเตอร์ก็ท้วงมาอีกครับว่าแต่เราควรเดินทางก่อนนางให้เร็วที่สุดไม่ใช่เหรอครับจะไปถึงโต๊ะหินก่อนนางยังไงล่ะ ซูซานก็เสริมครับบอกว่าคุณยายต้องไม่ลืมเรื่องนั้นนะคะ พอนางมาแล้วไม่พบใครเนี่ยนางจะตามทันที คุณยายบีเวอร์ก็บอกครับบอกว่าเออก็จริงอย่างเธอว่าแหละแต่เราไม่มีทางไปถึงก่อนหน้านางได้หรอกทำยังไงก็ไม่เร็วกว่านางแน่ๆแหละนางไปด้วยเลื่อนนะแต่พวกเราอะเดิน ซูซานก็เลยบอกว่างั้นเราไม่มีทางรอดเลยเหรอคะเนี่ย คุณยายบีเวอร์ครับก็ตอบว่าโอ้ยอย่าตีเพยตีพายไปเลยหยิบผ้าเช็ดหน้าสะอาดสะอาดใส่ห้องหกผืนนะในลิ้นชักเนี่ยมีสิทางรอดมีอยู่แล้วเราอะไปถึงก่อนนางไม่ได้ก็จริงแต่เราอะซ่อนไม่ให้นางเห็นได้แล้วเราก็จะไปตามเส้นทางที่นางคิดไม่ถึงยังไงเรามีทางจะหลบพ้นแน่ๆ คุณตาบีเวอร์ก็เลยบอกครับอืมจริงของยายนะแต่เราก็ควรออกเดินทางกันได้แล้วตอนนี้เนี่ย คุณยายครับก็เลยบอกอีกตาอย่าทำเป็นร้อนใจนะอ่ะนี่ไงใช้ได้แล้วสี่ห่อกับห่อน้อยสำหรับคนตัวเล็กที่สุดของแม่หนูไง ลูซี่ก็อ้อนวอนฮะอืมไปกันเถอะค่ะได้โปรดเถอะ คุณยายก็เลยบอกเอ้าเนี่ยฉันเตรียมจะพร้อมแล้วแล้วก็ยอมนะฮะให้คุณตาเนี่ยใส่รองเท้าบูทลุยหิมะให้แล้วคุณยายก็พูดอีกครับอืมจากเย็บผ้านั่นเอาไปไม่ไหวใช่ไหม คุณตาบอกโหไม่ไหวชัวร์มันหนักเกินไปยายคงไม่คิดจะเย็บอะไรระหว่างเดินทางมั้ง คุณยายก็บอกแต่ฉันไม่อยากให้นางแม่มดมายุ่งกับมันน่ะเดี๋ยวมันเสียนะหรือไม่งั้นนางแม่มดก็ขโมยไปเด็กทั้งสามก็อ้อนวอนครับบอกว่าโอ้โหรีบไปกันเถอะคุณยาย ในที่สุดเนี่ยครับพวกเขาก็ออกจากบ้านนะครับคุณตาก็ใส่กุญแจบ้านเอาไว้นะครับเพื่อที่อยากจะถ่วงเวลาได้สักเล็กน้อยแล้วพวกเขาเนี่ยก็สะพายนะครับห่อสัมภาระของตัวเองแล้วก็ออกเดินทางไป ในตอนนี้ครับหิมะเนี่ยหยุดตกแล้วนะครับดวงจันทร์ก็พ้นก้อนเมฆมาสองทางนะครับคุณตาบีเวอร์เป็นคนนำหน้าแล้วก็ตามด้วยลูซี่ปีเตอร์ซูซานส่วนคุณยายบีเวอร์เนี่ยก็ปิดท้ายขบวนนะครับคุณตาบีเวอร์พาพวกเขาเนี่ยข้ามสันเขื่อนไปยังฝั่งขวาแม่น้ำนะครับแล้วก็ลัดเลาะตามฝั่งแม่น้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ในตอนนั้นนะครับคุณตาก็พูดขึ้นมาว่าครับเลียบไปตามก้นหุบเขาอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วนางต้องเดินข้างบนนู่นเพราะเอาเลื่อนมาแล่นข้างล่างไม่ได้ไงล่ะ ทิวทัศน์ในตอนนี้ครับค่อนข้างสวยงามนะถ้าหากว่าเรานั่งชื่นชมในเก้าอี้นวมสบายๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังรีบร้อนกระหืดกระหอบนะครับลูซี่เนี่ยก็ยังมีแก่ใจนะครับดูโน่นบ้างโน่นดูนี่บ้างแต่ว่ายิ่งเดินเดินเดินแล้วก็เดินนะครับพวกเขาก็รู้สึกว่ากระสอบแบกของบนบ่าเนี่ยมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับลูซี่ก็เริ่มสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะทนได้อีกนานแค่ไหนในตอนนั้นเนี่ยเด็กสาวนะครับก็เริ่มเริ่ม <laughs> เริ่มที่จะเลิกนะครับชื่นชมความสวยงามของสิ่งต่างๆแล้วคุณตาครับก็พาพวกเขาเดินไปเรื่อยๆนะครับขาสั้นๆของคุณตาบีเวอร์เนี่ยเดินเตาะแตะเตาะแตะไปบนพื้นอย่างสม่ำเสมอราวกับไม่มีวันจะหยุดลงในที่สุดแล้วแสงจันทร์ก็หายไปครับหิมะก็ตกมาใหม่และลูซี่เนี่ยก็เหนื่อยจนเกือบหลับทั้งๆที่เท้าเนี่ยก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็เห็นคุณตาบีเวอร์เนี่ยเลี้ยวออกจากทางเลียบแม่น้ำแล้วก็เดินขึ้นเนินไปนะครับบริเวณที่พุ่มไม้ค่อนข้างจะหนาแน่นตอนนี้ครับลูซี่เองก็เริ่มที่จะตื่นขึ้นมาบ้างแล้วครับจากเดินสับประงกเนี่ยก็เห็นคุณตาบีเวอร์เนี่ยครับเลี้ยวเข้าไปในโพรงเล็กๆนะครับซึ่งในตอนนี้ลูซี่เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใจนะครับว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเพราะว่าโพรงนี้ครับมีพุ่มไม้หนาเนี่ยบังจนมองแทบไม่เห็นทางเข้าเลยคุณตาบีเวอร์นะครับก็ผลุบหายเข้าไปทั้งตัวเห็นแค่ปลายหางแบนๆสั้นๆแวบหนึ่งเท่านั้นเองลูซี่ก็เลยคลานตามเข้าไปครับเสียงจากข้างนอกที่ตามมาเนี่ยก็ตะกุกตะกักนะครับแล้วก็มีเสียงหอบหายใจอยู่ข้างหลังในเวลาไม่นานครับพวกเขาก็มารวมกันอยู่ในโพรงแห่งหนึ่งปีเตอร์ก็ถามนะครับด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างจะอ่อนระโหยโรยแรงเลยว่า นี่มันที่ไหนกันครับเนี่ย คุณตาบีเวอร์ก็เลยบอกครับบอกว่าที่ซ่อนของบีเวอร์ยามลำบากไงมันเร้นลับมากนะไม่สุขสบายนักหรอกแต่อย่างน้อยอ่ะเราก็พักผ่อนนอนหลับกันได้แหละ ในตอนนั้นครับคุณยายบีเวอร์ก็พูดขึ้นครับว่าเนี่ยทำไมคอยแต่เร่งฉันตอนเก็บของนะฉันคงนึกเรื่องเอาหมอนติดตัวมาด้วยแล้วล่ะ ลูซี่ครับคิดในใจว่าอืมที่เนี่ยมันอาจจะดูไม่สบายเหมือนถ้ำของคุณทัมนุสนะแต่ก็แห้งนะแล้วก็มีกลิ่นดินอบอวลดีโพรงเนี่ยมันไม่ใหญ่มากพอทั้งห้าคนมารวมกันเนี่ยก็สภาพคล้ายๆกับเอากองเสื้อมาสุ่มๆกันเอาไว้ทุกคนเนี่ยครับก็เดินมาเนี่ยจนตัวอุ่นเลยเพราะว่าออกแรงมาค่อนข้างเยอะนะครับโพรงนี้ก็จัดว่าไม่เลวนักแต่ว่าพื้นมันก็ออกจะแข็งไปซะหน่อย คุณนายบีเวอร์นะครับหรือว่าคุณยายของเราเนี่ยก็ยื่นกระติกนะครับส่งต่อให้เด็กๆในความมืดให้จิบกันคนละนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันทำให้สำลักแล้วก็บาดคอนะครับแต่ว่าพอกินเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกอุ่นสบายขึ้นและทั้งหมดก็ผล็อยหลับไป ในความรู้สึกของลูซี่ครับเหมือนเพิ่งหลับไปได้นาทีเดียวก็ตื่นขึ้นแต่ความเป็นจริงเนี่ยพวกเขาหลับไปนานหลายชั่วโมงเลยลูซี่เนี่ยรู้สึกเมื่อยไปทั้งตัวนะครับแล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันหนาวๆหน่อยความคิดแรกที่เข้ามาในสมองนะเธออยากจะอาบน้ำร้อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีหนวดอะไรยาวๆสักอย่างมาเขี่ยๆแก้มแล้วก็ลืมตามานะครับเห็นแสงสว่างของกลางวันที่หนาวเย็นออกมาจากปากโพรงตอนที่ตื่นขึ้นมานะครับลูซี่ก็ตาโตหายง่วงคนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับพวกเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นนั่งแล้วก็อ้าปากค้างครับแล้วก็เงี่ยหูฟังเสียงที่นึกถึงมาตลอดทั้งคืนก็คือเสียงกระดึงนะครับที่มากับรถเลื่อนคุณบีเวอร์เนี่ยรีบมุดพรวดออกไปจากโพรงทันทีเลยครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการโง่มากแล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่สมควรทำมากๆตอนที่รู้ว่าเนี่ยคุณบีเวอร์เนี่ยตะกายขึ้นไปนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณบีเวอร์เนี่ยไปถึงที่ยอดเนินได้โดยอาศัยพุ่มไม้เนี่ยกำบังไว้ไม่ให้ใครเห็นที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่านางแม่มดเนี่ยนั่งเลื่อนไปทางทิศไหนทุกคนก็ต่างนั่งรอครับแล้วก็เงี่ยหูฟังอยู่ในโพรงรอนานเกือบห้านาทีเลยครับสิ่งที่ได้ยินก็ทำให้ตกใจแทบตายนั่นคือเสียงพูดกันว่าโอ๊ยตายแล้ว ลูซี่คิดในใจนะครับนางแม่มดพบคุณบีเวอร์แล้วจับตัวเขาเอาไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าในความเป็นจริงครับสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจยิ่งขึ้นก็คือได้ยินเสียงคุณบีเวอร์ร้องออกมาครับว่าไม่มีอะไรหรอก ออกมาเถอะยายออกมาเหอะบุตรแห่งอาดัมธิดาแห่งอีฟไม่มีอะไรน่ากลัวไม่ใช่นาง ดังนั้นนะครับคุณยายบีเวอร์กับเด็กๆนะครับก็คลานออกไป สภาพของพวกเขานะครับตัวก็เปื้อนดินครับเลอะเทอะหัวก็ยุ่งเหยิงครับง่วงง่วงงัวเงียด้วยคุณบีเวอร์รีบตะโกนนะครับบอกมาเร็วมาเร็วแล้วก็กระโดดโลดเต้นบอกมาดูอะไรนี่นางแม่มดเนี่ยเสียท่าแล้วอำนาจของนางหมดแล้ว ปีเตอร์ก็เลยถามครับบอกอะไรกันครับคุณบีเวอร์ คุณบีเวอร์ก็ตอบครับบอกว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมล่ะนางทำให้ดินแดนนี้เป็นฤดูหนาวไม่มีคริสต์มาสขึ้นมาดูอะไรนี่สิ ทุกคนครับขึ้นมาบนยอดเนินแล้วก็เข้าใจทันทีครับว่าคุณบีเวอร์เนี่ยหมายถึงอะไรตรงนั้นครับมีเลื่อนอยู่นะครับแล้วก็มีกวางเรนเดียร์ที่มีเครื่องสายนะครับแล้วผูกติดกระดึงอยู่แต่ว่ากวางพวกนี้ไม่ใช่กวางของนางแม่มดครับขนาดตัวของมันเนี่ยใหญ่กว่ากวางเรนเดียร์ของนางแม่มดแล้วก็ตัวไม่ได้เป็นสีขาวแต่เป็นสีน้ำตาล มีคนคนหนึ่งนั่งอยู่บนนั้นครับซึ่งถ้าหากเห็นภาพแล้วก็ทุกคนต้องรู้ดีครับว่าเขาเป็นใครเขาเป็นชายตัวใหญ่นะครับสวมเสื้อผ้าสีแดงสดเหมือนผลเบอร์รี่สวรรค์เลยปกเสื้อเนี่ยก็บุด้วยขนสัตว์นะครับตลบมาคลุมศีรษะเครานะครับสีขาวๆห้อยลงมาแล้วก็คลุมมาถึงหน้าอกทุกคนรู้จักเขาดีครับแม้ว่าจะเคยพบเห็นจริงๆในดินแดน Narnia เท่านั้นนะครับแต่ในโลกก็มีรูปภาพของชายคนนี้อยู่แน่นอนครับคนคนนั้นคือซันตาคลอสนั่นเองครับซันตาคลอสก็พูดขึ้นครับบอกว่าโฮโฮในที่สุดฉันก็มาถึงจนได้นางกีดกันไม่ให้มาที่นี่นานมากแล้วแต่ฉันก็มาได้เนี่ยอัสลานเคลื่อนไหวแล้วเวทมนต์นางกำลังเสื่อม ลูซี่ครับรู้สึกว่าในร่างของเธอเนี่ยมีแต่ความปิติยินดีแผ่ซ่านอยู่นะครับเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากได้สงบใจแล้วก็นิ่งอยู่นานนะครับซันตาคลอสก็พูดต่อครับอ้าวทีนี้มาดูของขวัญของพวกเธอกันนะมีจักรเย็บผ้าใหม่ดีกว่าของเก่าทันสมัยกว่าเดิมให้ยายบีเวอร์เดี๋ยวฉันเอาไปใส่ไว้ให้ในบ้านนะเวลาฉันผ่านไปนะคุณยายบีเวอร์ก็บอกโอ้ได้โปรดเถอะค่ะท่านคือที่บ้านนะใส่กุญแจไว้น่ะ โอ้โหกุญแจกับสลักไม่มีความหมายสำหรับฉันหรอก แล้วก็เธอนะคุณบีเวอร์ตอนที่เธอกลับไปเนี่ยเขื่อนของเธอเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วรอยรั่วก็ซ่อมแล้วแล้วก็มีประตูน้ำอันใหม่ติดไว้ให้ด้วยนะโฮโฮโฮ คุณบีเวอร์ก็พอใจนะครับอ้าปากค้างเลยซันตาคลอสก็หันมาเรียกปีเตอร์ครับบอกอ้อปีเตอร์บุตรแห่งอดัม ปีเตอร์บอกครับ อ่านี่ของขวัญเธอนะเป็นเครื่องมือมันไม่ใช่ของเล่นๆนะเวลาต้องใช้คงมาถึงไม่ช้าแหละใช้ให้ดีล่ะ พูดเสร็จนะครับเขาก็ส่งดาบกับโล่ให้ปีเตอร์โล่นะครับเป็นสีเงินด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปสิงโตผงาดสีแดงนะครับสดเหมือนกับสีของสตรอเบอรี่สุกเลยนะแล้วก็ดาบที่เขาได้นะครับด้ามก็ทำด้วยทองมีฝักดาบพร้อมเข็มขัดคาดแล้วก็สิ่งอื่นที่เป็นเครื่องประกอบนะครับขนาดน้ำหนักทุกอย่างเนี่ยพอดีตัวกับปีเตอร์เลยปีเตอร์ตอนนี้นิ่งเงียบนะครับแล้วก็สำรวมมากในการรับของขวัญซันตาคลอสก็หันมาบอกครับบอกซูซานธิดาแห่งอีฟนี่ของเธอ เขาหยิบคันธนูกับ ซองใส่ลูกธนูนะครับที่มีลูกธนูอยู่เต็มเลยแล้วก็แตรนะครับที่เป็นแตรสำหรับเป่าเขาสัตว์เนี่ยอันเล็กๆทำด้วยงาช้างให้กับซูซานนะครับแล้วบอกว่าเธอควรใช้ธนูเมื่อจำเป็นอย่างยิ่งเท่านั้นนะเพราะฉันไม่ตั้งใจจะให้เธอลงมือรบเองธนูเนี่ยมันไม่ค่อยผาดเป่าหรอกส่วนไอ้เจ้าเขางาช้างอันเนี้ยตอนที่เธอเป่าเนี่ยความช่วยเหลือนะผู้ช่วยจะมาหาเธอแน่นอน และสุดท้ายครับเขาก็หันไปหาลูซี่ครับอ๋อลูซี่ธิดาแห่งอีฟ และเขาก็ยื่นนะครับขวดใบเล็กใบหนึ่งที่ทำด้วยแก้วซึ่งตอนหลังมีบางคนไปล่ำลือกันด้วยนะครับว่าจริงๆขวดนี้มันทำจากเพชรนะครับแล้วก็กริดสั้นนะให้กับเธอก็บอกขวดใบนี้นะเป็นยาที่ประกอบขึ้นจากน้ำกลั่นของต้นไม้ไฟที่อยู่ภูเขาแห่งดวงตะวันโน่นนะแต่เธอหรือสหายบาดเจ็บนะน้ำในขวดเนี่ยช่วยให้หายดังเดิมได้ส่วนกริดเนี่ยก็เอาไว้ป้องกันตัวตอนจำเป็นนะเพราะว่าเธอก็ไม่ต้องเข้าร่วมการต่อสู้นะ ลูซี่ก็เลยถามทำไมคะ หนูไม่ทราบสิคะแต่หนูว่าหนูสู้ได้นะ นั่นไม่ใช่สาระสำคัญแต่การสู้รบมันจะน่าเกลียดน่ากลัวมากถ้าผู้หญิงเข้าร่วมแล้วก็ทีนี้ เอ่อมีอะไรพวกเธอทั้งหมดนี่ ว่าแล้วนะครับเขาก็เอาถาดใบใหญ่ที่ใส่ทั้งถ้วยจานรองโถใส่น้ำตาลเหยือกใส่นมกาน้ำชาฟันฉุยแล้วก็ตะโกนบอกว่าโอ้โหโห Merry Christmas ขอให้พระราชาแท้จริงทรงพระเจริญ หลังจากนั้นเขาก็สะบัดแส้นะครับกวางเรนเดียร์ก็หายไปพร้อมกับเลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับก่อนที่ใครจะทันขยับตัวซะอีกปีเตอร์เนี่ยก็ชักดาบนะครับออกมาอวดคุณบีเวอร์แล้วก็ได้ยินเสียงของคุณยายบีเวอร์ร้องเรียกบอกโอ้ยคุยกันอยู่นั่นแหละน้ำชามันจะเย็นหมดแล้วพวกผู้ชายก็เป็นอย่างเงี้ยยกถาดไปข้างล่างให้หน่อยสิแล้วจะได้กินมื้อเช้ากันดีนะฉันหยิบมีดหั่นขนมปังมาด้วยเนี่ย ทั้งหมดนะครับเขาก็กลับไปที่โพรงถ้ำอีกครั้งหนึ่งคุณตาบีเวอร์นะครับก็หั่นขนมปังกับหมูแฮมเป็นแผ่นประกบกันทำแซนด์วิชนะครับให้กับทุกคนกินส่วนคุณยายบีเวอร์ครับก็รินน้ำชาแจกทุกคนเนี่ยก็กินกันอย่างมีความสุขครับแต่หลังจากกินเสร็จไม่ทันไรนะครับคุณตาบีเวอร์ก็บอกว่าเอาละได้เวลาออกเดินทางแล้ว ก็เป็นอันจบนะครับตอนที่สิบนะครับของ Narnia ชุดตู้พิศวงในตอนที่ชื่อว่าคำสาปเริ่มเสื่อม ยังไงวันนี้นะครับยักษ์สาต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษ์สาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ